หลังจากที่มีการเคลียร์พื้นที่ก็ได้พบคลังเก็บทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ถูกดัดแปลงจากทุ่นระเบิดดักรถถังจำนวนทั้งหมด สิบหก ลูกด้วยกัน ซึ่งอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับถือว่าเป็นการกระทำที่มีลักษณะจงใจสร้างอันตรายโดยไม่เลือกเป้าหมาย และถือเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงต่อทั้งกำลังพลและก็พลเรือนด้วย นอกจากนี้ครับจากการตรวจยึดและตรวจสอบพื้นที่ บริเวณฐานบ้านสามหลังนะครับหรือว่าพลุกดำเลย เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยยังได้ตรวจพบเอกสารทางทหารของฝ่ายกัมพูชาเป็นเอกสาร การจดบันทึกของผู้เข้ารับการฝึกใช้งานทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง โดยมีเนื้อหาครอบคลุมไปถึงลักษณะทั่วไปของทุ่นระเบิด การวางระเบิดและการเก็บกู้ระเบิดซึ่งมีการระบุวันที่ที่จัดการเรียนการสอนโดยเป็นวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วยนะครับ เอกสารดังกล่าวถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่ชัดเจนซึ่งแสดงให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการอบรมให้ทหารของกัมพูชาใช้งานทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ไม่ใช่เป็นการกระทำโดยบังเอิญหรือว่าเฉพาะหน้าซึ่งสะท้อนถึงเจตนาในการที่จะใช้สงครามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลกับฝ่ายไทย ยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างชัดเจน